โมกพอร์ตคอฟฟี่สวัสดีค่ะ วันนี้หน่อยพาเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ มาทำชาไทยแก้ว 22 ออนซ์ค่ะ มาดูขั้นตอนการทำกันเลย ใส่น้ำชาลงไปที่ 100 ml ค่ะ จากนั้นตามด้วยน้ำตาลครึ่งช้อนโต๊ะไม่พูนนะคะ ตามภาพเลย ตามด้วยครีมเทียมค่ะ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ไม่พูนเหมือนกันนะคะ แล้วก็มิกซ์ส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ ตามด้วยนมข้นหวาน 30 ml นะคะ วันนี้ใช้นมข้นหวานของคาร์เนชั่นนะคะ ก็ใครมีนมข้นหวานยี่ห้อไหนก็ใส่ลงไปได้เลยก็ได้ แต่ว่านมข้นหวานนมข้นจืดมีส่วนทำให้รสชาติของแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะคะ ส่วนนมข้นจืดใส่ไปที่ 30 ml ค่ะ นมข้นหวาน 30 ml นมข้นจืด 30 ml เนาะ กวาดทั้งหมดให้เข้ากัน แล้วก็ mix ให้เข้ากันอีกทีหนึ่งนะคะ แค่นี้เลยค่ะ เสร็จแล้ว นี่ง่ายไหม สูตรหน่อยง่ายนะ ทุกคนทำตามได้เลยนะคะ ชาเราก็เข้มมาก นี่จัดเสิร์ฟให้ลูกค้าได้เลยนะคะ ใครสนใจชาเนี่ยหน่อยจะบอกว่าสั่งซื้อก็ได้ เราก็มีขายนะคะ ของเราเป็นชาที่แบบเข้มมาก เข้มจริงๆนะคะ แบบแทบจะหาไม่ได้ในท้องตลาดอยู่แล้ว เพราะว่าเราคิดค้นและผสมสูตรกันเองนะคะ นี่เราจะเอามาใส่ท็อปปิ้งเอยเพิ่มมูลค่าอะไรยังไงเอยอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ วันนี้หน่อยใช้เป็นฝาซีลเนาะ ก็เติมน้ำแข็งให้มันไม่ต้องล้นมากค่ะ ตามที่หน่อยเนี่ยตามที่ทุกคนเห็นในภาพเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้ง่ายนะคะ จะบอกว่าสูตรของหน่อยเนี่ยอร่อยจริงๆนะทุกคนหน่อยไม่ได้โม้นะ ลองเอาไปทำตามกันดูอ้อที่หน่อยบอกว่านมข้นหวานนมข้นจืดแต่ละยี่ห้อมีส่วนผสมที่แตกต่างกัน ซึ่งแน่นอนค่ะ มันจะทำให้รสชาติชากาแฟของเรามันเปลี่ยนอยู่แล้ว มันจะไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะคะ อันนี้คือทริคเล็กๆน้อยๆที่หน่อยนำมาบอกเนาะ ใครสนใจชาก็สั่งซื้อกันเข้ามาได้นะคะ หรือใครมีคอมเมนต์อะไรก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ยินดีที่จะตอบให้นะคะ